สบายดีสวัสดีค่ะ PP FC ทุกทุกฐานอ่าเมื่อน,นี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะทุกคนเฮาเป็นวันอาทิตย์เนาะเฮาะกะไปฝากนึงเดี๋ยวเฮากะไปจ่ายตลาดจ้าทุกคนไปจ่ายตลาดก็คือเก่าคือเดิมเนาะคือคนจ้าตลาดบ้างแค่จนะ้าทุกคนคนนี้คือบงุงไฮวาวเนาะเล้ากับพมมานี่เต็มในหันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพมมามากกว่านะทุกคนเพราะว่าตลาดบางแค่นะ่ะ คลองมันคลองบอกว่าคลองไทยหรือคลองพม่าแลวก็คลองราคาถือร้ายแห้งเนาะทุกคนผู้ได้ผู้ได้กับมุ่งหน้าที่จะไปตลาดบางแคนะอ่อนกับเป็นคนหนึ่งนะที่แบบติดเลยอ่ะติดติดใจตลาดบางแคเลยเพราะว่าคลองมันถือยิงไปช่วงเสาๆอ่ะแห้งคลองร้ายนี่ๆทุกคนเขาเอินมั่นทางบาทออกนอะเขาเอินมั่นเพิ่มแต่ทางนี้แต่ว่ามันเป็นของคนพมาะนะาเขาเขาแบบเปิดคล้ายคลองพม่าะนะเขากับ,บหัวเขาเอินมามั่นเอียงอะ่ะ เขากับ,บ่บเคยกินกันเลยบดไื้อืีอนะทุกคนแล้วก็ห่านมูนะมีจักทรทอดห่านนะแบบจักถึงล่อยบอลรือจักใไดเลยเพราะว่าอ้อนเล,ะลาะตลาดนะโบเคยถัวจักเถ้าถ้ามาเป็นยังไงบ่บเคยทัวเพราะว่า มันเมื่อยมันเมื่อยเราทุกคนมันเมื่อยแบบโละดิวไซก็เห็นค้องถือดิวไซ่ก็เห็นค้องถือคองราคาแต่ละหลานมันจะแตกต่างกันนะบะหาบาทสิบาทนี่แหละทุกคนมันกับบรดษถึงขันว่าแบบสีแตกต่างกันร้ายเนี่ยทุกคนนานี้ยังมีทุเรียนนำเนาะทุกคนทุเรียนร้อยห้าสิบจะอ้อนบริษัซื้อกินดอกนะทุกคนเพราะว่านานี้นะอาจจะคิดว่าเออมันคือจะบริสเบยังประมาณนี้เนาะพะทุเรียนนาฟนน่ะนะ นี่มันจะมีป่าอ,อ่อนไปทุกคนฟุ้นกระต๊กผอมน,นะเมื่อที่อ่อนไปเนาะฟ้นตก๊กทั้งตก๊กทั้งน้าวผอมน,นะทุกคนาในน้าวอย่างเดียวคนกาล้ฟฝ้นก,นกระตก๊กแบบเอ้ยังแบบแฉะไปเบิดนอกคันคนที่บบม,มักมีอามีกินแต่กะแบบยางแฉะนะก็คือสิบโมกักเนาะแต่สําหรับอ่อนนะมกักแต่ไปกระไปะไดเลิศนะเนะาะเป็นผูกกุ่มกะไล้ลายนะทุกคน แต่ละลานแต่ละลานรลควค่ะสิแตกต่างกันเด้อรอยเศร้าเนาะลอยหนึ่งก็มีปูป้านหน้าหนามมีเบิร์ดนี่เลยทุกคนนอะนละค่ะสินค้าคล้องขาขายขนาดอ่อนไปอ่อ,อนอ่อ,อนว่าอ่อนไปแบบเดียวอะ่ะอ่อนกันย่างๆแบบจนเมื่อยเบิดคดขา <laughs> มันก็จะฟ้นต๊น้่มนะทุกคนทั้งฟ้นต๊น้่ μ, ทั้งอนามน้น, μ, นกันเลยแบบเขาก็เลยไปแต่เศร้าเลยค่ะ ฝาวไปฝ่าวมาะนะแต่ก็ยังคนกันยังร้ายคือเก่าคือเดิมอ้อนกระต้อง้อโทษ้อภยัยเดอร์กล่องกระซิล่าเอฟซีแบบซายใายจักหน่อยเนะยาะเนี่ยหานี้นี่ทุกคนของสุดยอด หันนี่แหละทุกคนที่ออนเอาหมูไปเห็ดหมูปลากาลาสินสมหมูขนาทุกคนน่ะละหันนี่แหละเนาะออนเอาไปกินเห็ดกินอนนี้คือจังมาแซบแซบผูผูหมูกะมีนะทุกคนทั้งหูทั้งใสคือบอกได้เลยว่ามีถูกอย่างเนาะที่ห้าต้องที่ห้าอยากไดนะมีมีถูกย่างใครกับเป็นแตะเป็นแตะจักอันนั้นอันลเทอาไดเนาะแบบสามสิบหน่วยแพงหนึ่งขนาดเนี่ยบึงที่เจ็ดสิบบาทเองเขาเอาไปขายอะ น่ะราค่าแต่ละแบบโอ้โหอ้อนบอกเลยว่าอ้อนหมักเบิงมักเบิงแบบนี้แล้วเนาะหมักงางหมักเบิงคองถือเนี่ยทุกคนพักกำละงหาบาทสิบบาท สิบหาบาทแค่นั้นแหละทุกคนพักบรได้แพงเนี่ยตาไข่อ้องบักไงกับกล้องละยี่สิบบาทอ้อนจะสื่อแบบนี้แหละทุกคนสื่อละยี่สิบาทแล้วอ้อนก็นเอามาแช่ไว้ตู้เย็นเนาะมีป้าช่อนกับโลละร้อยสามสิบเนาะเพิ่นขายบางหางอ้อนกับส,ส,สื่อมาแต่อ้อนนะมาครัวมันมาครัวป้าช่อนเอามาเห็ดมกแบบมกหมอนะมันแสบมันนะทุกคน ฟังนี่ก็จะเป็นอีกฟังหนึ่งเนาะคือ,อย่างไปเขาแน่ๆเลยหากะแหงสีร้ายนะทุกคนของอันนี้อันอ่อนก็นอีกออกมาอีกฟังหนึ่งเด้๋เนะนะนะอีกฟังนี้ก็เป็นพวกดอกไม้คล้ายดอกไม้คล้ายกระลำคล้ายหอมคล้ายหมักแต้งเนาะคล้ายแบบอืบอกเลยว่าตัวสิ่งทุกอย่างเนาะกระฟุงกาแฟหูหมีเบิร์ดในต้ มีทุกอย่างอะนนี้ทุกอย่างนี่เขาต้องการอะลิเนาะบุญสอกบ,บุญเซนคุณเขาขายเต็มอันนี้ก็เป็นพักแล้วทุกคนเป็นพักกําลาหาบาทยี่สิบบาทมังนัตูน,นะมังอื้อกลายใบตองเนาะยี่สิบบาทหมักขาหมักน่าโอ้โหอยากบอกว่าหมักเครือทงอยังไงยี่สิบบาทเขาขายแบบขายอันนั้นไปเลยแบบคล้ายว่าขายส่งเอาไป ทันคนที่แบบว่าเอาไปขายตอนะคะคือชีดได้หลายทุงมอยู่นะทุงละ,ะสิบ,บาทสิบ,บาบบานะทุกคนที่เข้าเห็นในตลาดแต่อันนี้มันแบบแรงคล้องแบบแรงคล้องถือนะหรือว่าแรงคล้องบอลเขาเขาขายทรงบอลหรือจังไดนี่และเนาะอ่อนกับบนีใจนะอ่ามีพักกระเด้ากำละหาบาทนีนกระปุลบบนเนาะก็มใบเตยผอมใบเตยหอมเนาะอาจจะก,กำละหาบาทด้วยกันเนาะอาจจะเป็นเส่ใส่ปลายไว้ธ่นนะ อันนี้ใบมะกรูดกะหาบาต้าอ่อนกะเอากำหนึ่งเนะาะกำห,าห,หน,น,นึ่งกะกินครับใบเวลาเ้าเห็ดหันเห็ดตบเห็ดแก้งันนะอ่อนมากินมันหอมๆนมะันอ่อนประมากิีข่าวนะอ่อนก็นเลยซื้อมืไหร่จริงเมื่อไหร่ก็ะไรอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อะไกะใส่บเบิร์ดดอกดุนเนี่ยแล้วก็มีกวายท่านี่เนาะอ่อนแบบอยากได้มาตั้มมันนะแต่ม็มขาบอยู่อดเลยยังวะไหลไป เขาขาประยูะูอดสื่อนะทุกคนอ่อนอยากให้ทุกคนมาลอง,บงเบางนะมาลองอยางเบางนะแถวนี้คือบอกเลยว่าจะถึกใจคืออ่อนนะถึงแม่นจะแบบว่ามันเป็นตลาดบ้างแค่บางคนก็อาจจะเออบางคนบอกว่ามันเม้นยังประมาณน,นี้เม้นแต่ห้าแบบว่า คองบริโภคอะนะมันก็นเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคนสําหรับอ่อนนะมักแห้งมักทีสุดที ที่ไม่ยางตลาดแบบเนี้ยหมักเป็นชีวิตจิตใจเลยเนี่ยลองกองกับแบบหืมแต่ถ้ามาอ้อนไห้อ้อนเอาบบหาอ้อ,อนบอ้าเพราะว่าอยู่ในแถวหน้าโรงงานไนกันนะคอนโดของอ่อนน่ะเขามาขายทุกวันเลยเขามาใส่รถบบจักลองกองบบจักมั่งขุดเขามาขายนะบบจักเงาะเนาะเขามาขายแบบเป็นคันรถนะนะสี่โลร้อยครับสี่โลร้อยลองกองนะทุกคนเงาะกะนสามโลร้ลลอยอะเงาะ แตบบ่ว่าเป็นเหาะซีอะนะทุกคนแต่กวานอยู่แต่อ่อนน่ะกินบวายอะนะก็เลยบุคอยได้กิน้านว่ากินบวกินสื่อแบบอิมหาบาทยังประมาณนี้เนาะทุกคนแต่พอมาแบบเห็นเดี๋ยวนี่ยโอ้บหแบบมันเมื่อยนะมาคำปอมมันยังแบบมันมันทือเมื่อบไรอะนะทุกคนเนี่ยเห็นบ่ข้าขคายสีโลสีโลส่โลแต่เข้าขคายเนี่ยฮารุลอยเนาะแต่ข้าไปคายในรถฮะแบบสีโล่ลอยนะทุกคนโดล,ละยี่สิบบาทเนี่ย จากปูไดเอาเนี่ยจะนาสีประมาณเอารอยหนึ่งนะนะทุกคนจนแบกเมื่อนะทุกคนจนแบกเมื่อนยอมรับเลยอ้อนไปตลาดทุกเถื่ออ้อนแบกเมื่อทุกเถื่ออันนี้ยอมรับในการแบบเพ้นของถือบ่ได้เนี่ยมาเครือกกมีแต่อ่อนๆอ่อนๆโลละสิมหาบาทไพ่ละสีอดใจไว้ทุกคนจนแฟนบอกว่าจนแฟนบอกบอกอ้อนเลยบอกว่าซื้อเท่าที่จาเป็นกับพ่อแฟนวะ สื่อร้ายกันนักตัวเองท้ามบทถามว,าามวาอาอนแบบว่าอียงเอียงก็อยากได้นะทุกคนทำว่ามันมีว่ามันก็มีอยู่นนเนี่ยแต่ว่าเฮาอยากได้เฮาเห็นของถือโบได้เฮากระเทินได้ไปแล้วไปแต่ละเทือนนี่แบกมาห้ามมา <laughs> พอปัจจุบันอ่อนก็เลยเออเริ่มสื่อแบบนหน่อยๆนะสื่อแบบเออพ่อกินก็สื่อกับเขากินบางอย่างประมาณนี้บางเถือกอะเชศกับเขาลลยกับเบื่อค่ะนะ แต่ว่าไปเบงแตละดไปอ้อนก็เป็นเรื่องธรรมดาอ้อนกับไปจ่ายตลาดทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะทุกคนพอจักเนี่ยเนี่ย่าในยี่สิบบาทพอ่าเอิน่นยี่สิบบาทห้าบาทครับสิบบาทครับผ่อนเอินแบวจักน้อยเนาะแบวรีวิวนะทุกคนมันได้แบวสซื้อหรอกพอว่าพรอว่าย่างโบกับกันย่างโบสือนะเนี่ยยิบหาบาทมาละน้องใหม่วานผมโอ้เต็มเลย อ่าบุ๊มบิ่นน้ไมันเหรอคะน้ำมฝรั่งเนาะเออเอินกระพิดเอิญพิษพิษถือถึกเนะมีแต่พักงำงำงามงนะทุกคนเนี่ยคนใจตลาดกระเทมแบบแต่ละคนนะคือบอกเลยว่าเนี่ยแม่ค้าลานนี้เนี่ยเนาะก่อนเอาก้อยเดีที่ป่าเอากองนึงค่ะตัดไหมตัดค่ะตัดตัดตัดออกเรือนิดเดียวนะคะตัดประมาณนี้เอาไปเช้าก็ทำยี่เลยจ้าเอาไปทาทุกกองเลยจ้า แม่้าซื้อหน่อยแมค้ามดแรงแล้วนี่ท้ายกับเราข่ากับเรานี่แหละ เดี๋ยวไปเอามาเอาเอาอย่างอื่นก่อนอันนี้มันหนักหนักไม,ม่ละค่ะ เขาก็นั่งวินมอไซค์เมื่อคือเก่าแล้วฝนตกนาะทุกคนเพราะว่าเป็นเมือ่อฝนตกขนาดตกตลอดฝนก็ไดจะโอ้ยตกตลอดน่ะขนาดฝนตกนะทุกคนเขาก็ยังคลายขอคลายคล้องนาะเพื่อครอบครัวนะนะทุกคนบ่อว่าภัยนาะเขาก็ยังทำเป็นวันยุทิทำมีงานเข้าก็ยังเห็ดนะเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคนทุกคนทุกคนเกินมากก็ต้องทํางานเนาะเพราะว่าสิวานัง่งยุสือแล้วมีเงินนะ่ะเพราะว่าเขาเกินมา เป็นคนจนน่ะอันนี้คือทางเมื่อคอนโดเนาะวันอาทิตย์น่ะเป็นวันหยุดอ่อนก็ไปจับายใส่คล้องนะก็พักพอนวันจันทร์ก็เริ่มงานไม่ยังประมาณนี้นะเนี่ยไก่จะถึงแล้วจ้าพี่วินเพิ่นกระท้ามาอยู่บอลนหนอยู่บอลนาบอลนหนเนาะคุยกันที่แรกเพิ่นกระบ,บอกว่าเป็นคนสาลวันคุยไปคุยมาเพิ่นเป็นคนอุดรเอยอ่อนว่าตัวอ่อนอ่อนบอกว่าบ่าเสื้อรองพี่ คนสาลวันคนลาวคนทางประเทศย,ยังสิมาขับปินมอไซค์ไดอ้อนอนะออนสือมาคือเก่าก็เดิมจ้าเนาะติกอันนี้ก็ยี่สิบบาทเนาะทุกคนผิดส่วนนี่ผิดส่วนยี่สิบบาทตัวห้องคนืี่สิบบาท,บาทแล้วก็ไปมากูดหาบาทใส่เลยต่างรายอาทิตย์เนาะหาบาททุกคนและนี้ที่สําคัญสนะุดไฮไลท์เนาะพักบุงหากรรม กําหน่อยๆนะหากํายีสิบบาทจ้าออนก็เล้วมาประมาณออน,น,นี้อ่อนถอนออนจะเอามาดดก,กินกับเจวเนาะแล้วก็ไดกระเทียมได่กระเทียมไทยมามาหมมันหอมหมักหมักกินกระเทียมไทยอยู่แล้วชนตัวนะทุกคนยี่สิบบาทแล้วก็ปลาปลายี่สิบห้าบาทเนาะสื่อ,อยกทางฟังเห่ากะอันซื้ออยู่ในแถวนี้กะ แค่คอนโดเนี่ก็สามสิบาทจะซื้อตลาดบางแคกอะ่ะยี่สิบห้าบาทน้ทุกคนก็ได้มะแตงน้ำจ้าเจ็ดบตาจานเลยเจ็ดบาทเจ็ดบาท,ดดบาทได้ทุกคนนี่มะแตงนี่จะต้องปมปอมป๋มปอมม,ม,มมากินนะ,แล,แ,นนนะแล้วก็ได้แหนมมาสามสิบแปดบาทห้านะแล้วก็นี่ตะไคร้เนาะกล้ําละสิบบาทยี่สิบบาทที่สำคัญเนาะทุกคน นี่จ้าไฮไลท์สุดวันนี้เนาะคือซอยจุจ่าซอยจุอ่ามันนี่จ้าไมเา่เคยเห็ดม่กินเ,เนาะบ่เคยเห็ดกินเองจแตเคือ่อแล้วก็อันนี้เทาไรสามสิบบาทเนาะทุกคนสามสิบบาทค่ะเราจะทิ้ว่ารายรายขมุมอยู่แล้วก็อีกย่างอันนี้อ๋อกระดูกกระดูกหมูหางเนาะงแปดสิบบาทจา้ะ ไอ้กบมานำมาอนี่สองตัวลอยหนึ่งเนาะกบตัวใหญ่แห้งทุกคนซื้อมาออมกินได้ก่นี่ไอเรียบมือนางเนาะกินไก่หาที่บาทจา้ะโอเคเนาะทุกคนประมาณนี้แล้วเนาะกองเท่ากันได้เลยเนาะทุกคนที่อ่อนซื้อมาประมาณนี้เลยจ้า คน่นจาจากคลิปนี้ทุกคนอ้อนกากตองขอโตราพี่เพียงท่านี้เด้อจากพอขอบคุณพีพีเอสซีทีรับส้มรับฟังและเป็นกำลังใจแห่ดลายเด้อจากพบอกันไม่อีพีน้าว่าจะมาอ้อนจะไปตลาดที่ไซเนตลาดทีประจำก็คือเป็นบางเขนนั่นเองเนาะทุกคนคือตลาดทีอยู่ในทีหนึ่งในดวงใจของอ่อนนะทุกคนบ่หวาจะเป็นคือคนอื่นหรือบ่เนาะแค่คลิปนี้กับตังขอโตราพี่เพียงท่านี้เด้อจาก อ่าอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e เพื่อเป็นกำลังใจให้ออนในไลน์เด้อจ้าทุกคนไปแล้วจ้าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย